เราตั้งเป้าหมายกับไก่ทอดของเราตอนแรกว่าเป็นยัง
ไม่
ไง
Henryfry Chicken
ไม่แห้งแล้วก็ต้องกรอบกรอบไร้สาระ
เราก็มีรสชาติค่ะ มีแบบความเป็น spice
แล้วก็เข้มข้น
เราเน้นไปที่ขนาดของชิ้นหรือ portion อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบกินทั้งทีก็ให้มันอิ่มไปเลย คอนเซปต์ของเราเลยก็คือลูกค้ามาแล้วนั่งถึงโต๊ะเราถึงจะเริ่มทอดให้ หมายความว่าคุณจะได้กินไก่แบบที่ขึ้นจากเตาแบบแล้วใส่จานแล้วก็เสิร์ฟเลย มันเหมือนจะทำให้มันยุ่งยากขึ้นแต่จริงๆแล้วมันเป็น experience ที่เราอยากให้ทาน คือถ้าไก่ทอดมันกินที่ไหนก็ได้จริงๆแหละ แต่ว่าถ้าเกิดเขาอุตส่าห์จองเรามาแล้วกินที่ร้านเราก็อยากให้เขาได้ experience ที่เรารู้สึกว่าเราขายไก่แบบนี้ เราเสิร์ฟแบบนี้เราอยากให้กินร้อนๆแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
LINE MAN ครับผม
ครับเจอกันอีกแล้ว
วันนี้บรรยากาศเปลี่ยนไป
ใช่ฮะเพราะว่าตอนนี้เรามาอยู่ในเมืองเก่า
อยู่ใกล้ๆกับ Optimus Prime
ถูกต้อง <laughs> ซึ่งโซนเนี้ยผมอะผ่านมาหลายปีนะ
นะ
แล้วหลังๆเนี่ยมันก็เริ่ม hip ขึ้นเรื่อยๆ hip ขึ้นเรื่อยๆใช่
มีร้านกาแฟเทๆนะมีร้านอาหาร cool ๆมาเปิดเยอะ
ซึ่งเราอยู่ที่ถนนเจริญกรุงนะครับผมอะ ชอบกิน product ชิ้นหนึ่ง
คือ
เรียกว่าชิ้นก็ไม่ถูก
<laughs> ชุด
เป็นชุดหนึ่งซึ่งมันเป็นสิ่งที่เรากินแต่เด็กแล้วมันเป็นอะไรที่ simple มาก
ขวัญใจทุกเพศทุกวัย
ขวัญใจครับซึ่งก็คือ
ไก่ทอด
ไก่ทอด
นะ
อ้าว
แต่แน่นอนพอเป็นไก่ทอดเนี่ยเราจะไปร้านธรรมดาธรรมดามันเป็นไปไม่ได้
ซึ่งไอไก่ทอดเนี่ย
ครับ
โอเคมันมีขวัญใจของหลายๆคนอยู่แล้ว
อ่า อ่า
แต่มันก็มี ของอร่อยทำไมต้องกิน เดิมๆมันมีหลากหลายขึ้น
อ่า เรียกว่าทุกวันเนี่ยมันเป็นเทรนด์ใหม่เลยก็ว่าได้ที่ร้านเขาเรียกว่าไก่ทอดแบบคราฟต์แล้วกัน
ครับไก่ทอด
ครับไก่ทอดวันนี้ผมก็เลยพามาร้านร้านหนึ่งครับที่ผมใช้ว่าเป็นร้านไก่ทอดที่
ครับ
คิวสุดสัปดาห์นะศุกร์เสาร์อาทิตย์เต็มมาเป็นปี
บ้า
จริง
ไก่ทอดเนี่ยนะ
เขาโด่งดังใน TikTok มากๆคือศุกร์เสาร์อาทิตย์ใครไม่ได้จองเนี่ยบางทีเต็มเป็นเดือนเลยคุณจะมา
อ๋อ
walk in เนี่ยเป็นไปไม่ได้
โอเคก็คือจะเดินมาต้องจะมาศุกร์เสาร์อาทิตย์ต้องจองก่อนเท่านั้น
เท่านั้นเท่านั้น
หุย
ใช่ทั้งปี
แล้วถ้าผมไม่ได้มาผมอยากกินล่ะ ชงมาให้ขนาดนี้ สั่งที่ LINE MAN ได้ด้วยเหรอ
ได้ครับคือคนมักจะบอกว่าเฮ้ย
อ๋อ
ฉันไม่อยากออกจากบ้านฉันไม่อยากมาคนไม่ค่อยรู้ว่าจริงๆแล้วร้านดังร้านเนี่ยเขาสั่งผ่านที่
อ่า อ่า อ่า
LINE MAN ของเราได้
ผมทำเป็นตกใจไปงั้นแหละแต่จริงๆผมเคยสั่งผ่าน
เออ
LINE MAN ไปแล้ว
test ของก่อน
test ของก่อนเลยก่อนที่จะมากินซึ่งเฮ้ยมันยังกรอบอยู่อ่ะ
เออ อ่า
มันยังอร่อยอยู่อ่ะ
ครับ
แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นของทอดเนี่ยโอเคสั่งกลับไปบ้านผมยัง
เออ
enjoy อยู่
ครับ
ผมก็อยากรู้ว่ากินที่ร้านมันจะเป็นยังไง
ซึ่งวันนี้ก็เป็นที่มาของความสงสัยของเราครับว่าไก่ทอดเนี่ยรายละเอียดต่างๆมันจะเป็นยังไง
ครับ
คลุกเครื่องเทศอะไร
อืม
ทอดแบบไหน
อืม
ใช้แป้งอะไรในการทอด
อืม
ใช้แป้งกรรมวิธีแบบไหนในการทอด
เฮ้ยมันมี detail ขนาดนั้นเลยเหรอ
มันมี detail ขนาดนั้น
ไก่ตัวผู้ไก่ตัวเมีย
ไม่แน่ใจเหมือนกัน ซึ่งร้านที่เรามาไขข้อสงสัยวันนี้ก็คือ
อืม
อังรีดูนัง
<laughs> มันอ่านว่า Henry Fried Chicken หรือว่า Angry Fried Chicken
นี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ับโอ้โห
สวัสดีค่ะ
รบกวนร้านคนแน่นๆ นะฮะ
<laughs> เรียกว่าร้านดังแห่ง TikTok
ขอเวลาสักครู่
นี่
ได้เลย
ได้
ไม่นานก็คือพี่นุ้ยกับพี่สายขิม
ใช่ค่ะ
นะ
เจ้าของร้าน
เจ้าของร้านนะครับ
ใครเป็นคนทำไก่ทอดถามคำถามแรกเลย นี่
ต้องเช็คเพื่อนก่อนว่าเพื่อนชี้มาทางเราหรือเปล่า
โอเคแล้ว Angry Fried Chicken Henry Fried Chicken ตะกี้เถียงกันอยู่หน้าร้านสรุปต้องอะไรนะพี่
Henryfry
Henryfry ใช่ไหมแต่แค่ว่า inspire มันมาจาก
อังลี
อังรี
นี่ผมถามคุณอีกซ้ำอีกรอบหนึ่งว่าจริงไหมที่เขาบอกว่าสุดสัปดาห์เนี่ย Henryfry เต็มตลอด
จริง
มาเป็นปีแล้ว
เดี๋ยวนะ เต็มสุดสัปดาห์ติดต่อกันเป็นปีเหรอครับ
มีนา2566จนถึงตอนนี้ก็ยังเต็มอยู่
เป็นไงล่ะไม่ได้ขิงนะ ไม่ได้อวดด้วย
<laughs> ถูก
แต่ร้านเล็กเท่าเดิม
แค่เรื่องจริงมันไม่ใช่แค่กระแสแล้ว
เพราะฉะนั้น
มันต้องมีของดีนะ
เราเลยต้องมาพร้อมกับคนนี้ไง ไม่มีเต็มคนเนี้ยคนนี้คือพร้อมส่งตลอดเวลา
ซึ่งไก่ทอดเนี่ย มันส่งแล้วมัน อร่อยอยู่ มีเทคนิคอะไรไหมฮะเพราะผมเคยสั่งไปที่บ้านมันก็ยังได้อยู่นะ
พยายามค่ะพยายาม ก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆแต่เดี๋ยวบอกในคลิปนี้
หุย หุย
ไง เปิดจริง
ซึ่งผมไม่เคยมากินที่ร้านผมอยากกินที่ร้านมากเพราะมีคนบอกว่ามันไม่เหมือนกัน
ก็อาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยค่ะใช่
ผมเนี่ยเมื่อก่อนก่อนที่จะรู้ว่ามีใน LINE MAN เนี่ยผมใช้วิธีการอะไรรู้ไหม walk in สั่งกลับบ้าน
อ๋อ
แล้วไปนั่งกินอยู่ฝั่งตรงข้าม
คือพูดง่ายๆว่ามาที่ร้านได้แค่ไม่ได้นั่ง
ไม่ได้นั่ง
สั่งไปกินข้างนอก
จะไปเดินชิคๆริมถนนเจริญกรุงก็ได้
ก่อนที่เราจะบุกไปดูการทำไก่ทอดผมสงสัยครับ
ครับ
ทำไมต้องไก่ทอดครับ
ก็คือตอนแรกคุณนุ้ยอยากทำร้านกาแฟขนมอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าหลิมก็เคยทำขนมมาก่อนอะไรเงี้ยเราก็โอเคแต่เหมือนกับว่าเราก็มาคุยกันแล้วทีเนี้ยเหมือนกับจริงๆร้านกาแฟมันก็มีค่อนข้างเยอะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากลุยเรื่องอาหารมากขึ้นทีนี้ก็มาเจาะว่าเราอยากทำอะไรแล้วคุณนุ้ยชอบกินไก่ทอดมากถ้าเกิดกะเพราเป็นอาหารของใครหลายๆคนคุณนุ้ยก็จะเป็นไก่ทอดใช่แล้วก็เลยแบบว่าโอเคถ้างั้นก็ไก่ทอดอะไรเงี้ยแล้วก็คิดสูตรแล้วก็ทำสูตรอะไรกันมาเรื่อยๆ
ครับ ผมไม่ได้เจอบ่อยนะคนที่หลงใหลในไก่ทอดเนี่ย
ใช่ไหม
เนอะคือไก่ทอดสำหรับผมอ่ะมันอาจจะมันคุ้นเคยกินในเด็กแหละแต่พี่หลงใหลมันขนาดมาเปิดร้านเนี่ย มันยังไงฮะขอขยายความนิดนึงได้ไหมฮะ
หลงไหลขนาดไหนหลงไหลขนาดไหน
ก็กินได้เรื่อยๆมันก็
กินได้ทุกวัน
ได้ ยังได้อยู่อย่างทุกวันนี้ก็ยังได้อยู่
จริงเหรอ
ตอนทำเมนู3 เดือน4 เดือนคุณนุ้ยก็กินทุกวันจริงๆนะ ถึงยังอึ้งเลย
นี่คือ พูดแล้ว research ทำไก่ทอดเนี่ยมา 3-4 เดือนกินเองทุกวัน
ใช่ค่ะก็คิดสูตรมาแล้วก็แบบลองแล้วคุณนุ้ยชิมถึงก็แบบฉันไม่ไหวแล้วนะนุ้ยชิมให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำไมไก่ทอดต้องทำสูตรกัน 3-4 เดือนเลยเหรอครับ
เออ
มันมีรายละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็อยากกินรสไหนก็ต้องทำรสนั้น
เราตั้งเป้าหมายกับไก่ทอดของเราตอนแรกอ่ะ
ในอุดมคตินะ Henryfry Chicken
ว่าเป็นยัง ไง
ไม่แห้ง
ไม่แห้งอันแน่นอน
เออ
แล้วก็ต้อง
มันต้องจุยซี่
เออ
กรอบกรอบไร้สาระ
จุยซี่
กรอบฟันแตก
กรอบแล้วก็อะไรนะฮะ
กรอบ
กรอบแบบไร้สาระ
กรอบไร้สาระ
กรอบไร้สาระ ผมชอบคำนี้ว่ะ
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบไร้สาระไปเลย
กรอบไร้สาระว่ะ
แล้วก็มีรสชาติค่ะมีแบบความเป็น spice ใช่
แล้วก็เข้มข้นมี spice เครื่องเทศถูกไหมฮะ
ค่ะแล้วก็เราเน้นไปที่ขนาดของชิ้นหรือ portion อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบกินทั้งทีก็ให้มันอิ่มไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออถูกต้องอย่างเงี้ยใส่ผมชอบ
เออ เออซึ่งจริงๆร้านเขาเนี่ยถือว่าเป็นผู้มาก่อนการมากนะพี่
อืม ทำไมอ่ะ
มาทุกวันเนี่ยเรามีร้านไก่ทอดที่แบบที่เรานิยามกันว่าไก่ทอดคราฟต์
อืม
เยอะมากเป็น specialty ไก่ทอด
อืม อืม
แต่ย้อนกลับไปคุณเปิดมาตั้งกี่ปีแล้วครับผม
ปีนี้ปีที่5ครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
ครับ
5 ปีแล้วเหรอ
ผู้มาก่อนการซึ่งวันนี้เขามากับเราเขาบอกว่าเขาไม่เคยเปิดให้ที่ไหนดูมาก่อนเลยนะ
ก็ อืม เฮ้ยจริงเหรอ
เบื้องหลัง Henry Fry เนี่ย
ครั้งแรกเหรอ
ใช่ แต่พอเป็น Wonder Friend เนี่ย จำใจ
คุณไปขู่อะไรเขาผมจะถามเขา
ไม่ <laughs> ได้ครู
คุณไปขู่อะไรเขา
เขารู้สึกผิดที่เขาให้ผมนั่งกินข้างหน้ามาตลอด
อ๋อ
<laughs> เขาเลยให้ผมเปิดหยอกหยอกนะหยอกหยอกเดี๋ยวไปดูกันดูตั้งแต่ขั้นตอนการหมัก
ผมไม่รู้ว่าคุณไป อืม
การทอด
อืม
การชุบแป้ง
อืม
แล้วเดี๋ยวการกินเป็นหน้าที่ของเราโอเคป่ะเดี๋ยวลุยในครัวครับผม
ไปนำทางนะนำทาง รอถึง
ได้เวลาเข้าครัว นะครับผมนี่
อ้าวพี่ขิมครับ
ครับผม
ขออนุญาตบุกครัวนะครับ
สวัสดีครับผม
ได้เลยค่ะ
ขออนุญาตบุกครัว Henry Fry หน่อยครับผม
ซึ่งพี่ขิมเนี่ยเตรียมคร่าวๆมาให้เราดูวันนี้เนาะ
ปกติเหตุการณ์นี้จะไม่มีใครเปิดเผยให้เห็นก่อนมาก่อน
ไม่มี
ครับ
นะ
ไม่มี
ซึ่งบางอย่างเราก็ ไม่เคยรู้ว่ามันคืออะไรสิ่งนี้
ครับ
คืออะไรครับพี่ขิม
เล่าเลยพี่ขิมขั้นตอนนี้คืออะไรครับผม
เออ
จริงๆอันนี้ขั้นตอนเป็นขั้นตอนการหมักไก่นะคะ
ครับ
ก็คือตัวนี้จะเป็น base buttermilk ค่ะ
บัตเตอร์มิล
Buttermilk
ใช่อันนี้เป็น buttermilk ทำเองของเรานะคะมันคือนมที่มีส่วนผสมของ citrus เข้าไปอะค่ะแล้วทีเนี้ยเหมือนว่าปฏิกิริยาของเขาอะมันจะทำมีปฏิกิริยาต่ออาหาร
เดี๋ยวนะผมเพิ่งรู้ว่าการทอดไก่ต้องใช้นมด้วย
มันหมัก
อ๋อในการหม
อ๋อนี่คือหมักัเริ่มต้น
ก
ใช่อันนี้คือการหมักอันนี้คือ
เลย
อ๋อการหมักไก่
การหมัก ใช่อันนี้ก็เราก็จะ main หลักเราก็จะใช้เป็น
อ๋อใช้นม
buttermilk เพราะว่า
โอเค
มันจะทำให้เนื้อไก่ soft แล้วก็นุ่มกว่า
อ่าอันนี้คือผง
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นผงหมักไก่เป็น spice ทั้งหมดค่ะ
ใช้กี่ชนิดครับพี่ไม่ต้องบอกก็ได้ว่ามีอะไรบ้าง
ประมาณ7 ถึง 8ค่ะ
7 ถึง 8 ชนิด
ใช่อันนี้ทำให้ดูเลยไหม
ได้
ได้เลยครับพี่ลุยเลย
โอเค นี่ก็
ซึ่งผงหมักหรือหน้าที่การหมักเนี่ยพี่ที่เราดีไซน์ไว้อยากให้มันออกเป็นยังไงตอนแรกๆ
ค่ะ ก็คือรสชาติมันต้องชัดเวลาเราหมักปกติแล้วเราจะใช้เวลาหมักข้ามวันนะคะก็คือ minimum อย่างต่ำต้องไม่ต่ำกว่า6 ชั่วโมง
แค่พี่ mix อย่างเงี้ยกลิ่นมันออกเข้ามาแล้วนะ
ใช่
เนาะ อืม
สไปซ์คือแบบเยอะมาก
ใช่กลิ่นสไปซ์ที่พุ่งออกมาเลย
เออ
อันนี้ก็เป็นหมักไก่ส่วนต่างๆหลังจากที่เตรียมไก่มาแล้วเรียบร้อยเราก็จะใส่ลงไปเลย
อย่างไก่เนี่ยเราต้องคัดเลือกไหม
ครับ
จริงๆก็จะคัดเลือกมาตั้งแต่จากที่ฟาร์มเลยค่ะหมายถึงว่าตัวต้นทางอะเราก็แจ้งเลยว่าเราอยากได้ไก่แบบไหนอยากได้ไซซ์ใหญ่ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องเป็นไก่ฮาลาลนะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อนี่คือไก่ของพี่ไม่ได้แบบซื้อตลาดทั่วไปเหรอครับเลือกฟาร์ม
ไม่ๆๆๆใช่ค่ะถ้าเป็นสะโพกก็ประมาณนี้
ดูดิ อันเบลเลอร์เลย
ว้าย
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นอกก็
โอ้ใหญ่มาก
โอ้โห
ใหญ่มากใหญ่มากนี่ก็คือเลือกสเปคเลือกฟาร์มมาแล้ว
ใช่ๆแล้วก็ เราก็เน้นแบบให้มันชิ้นมันใหญ่อะค่ะ
ครับ
กว่าเราจะได้สูตรน้ำหมักอันนี้มาครับพี่ขิม
ครับผม
มันใช้เวลานานแค่ไหน
ในช่วง3เดือนที่เราบอกว่าเรา test เมนูอะไรเงี้ยค่ะมันก็เป็นช่วงที่แบบว่าเราจะเพิ่มอันนี้นิดเราจะลดอันนี้หน่อยไหมอยากเพิ่มเค็มไหมอยากได้ layer ของความเผ็ดประมาณไหนแล้วก็อยากได้เผ็ดจากพริกแบบไหนพริกอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะต้องมีพริกหลายชนิดอะไร
ครับ อ่า
ก็จะเป็นเรื่องของการลองเครื่องเทศไปมาอะไรประมาณ
อืม ถามกลับไปไก่นิดนึงก่อนแล้วที่พี่ต้องเลือกฟาร์มไก่เนี่ยสเปคไก่ที่พี่บอกว่าต้องเป็นแบบนี้คือยังไงพี่
ค่ะ สะอาดแล้วก็สด
สะอาด
อืม
ค่ะแล้วก็เป็นฮาลาล
สด อ่า
แล้วก็ เราขอไซซ์ใหญ่
ไซส์ใหญ่โอเค
ใช่
อันนี้ก็หมักไว้หนึ่งคืน
ใช่ค่ะ
ใช่
อ่า
1คืนอย่างต่ำ
ซึ่ง เราไม่รอ
ไม่รออยู่แล้ว
เราไม่รอ
เดี๋ยวเราสั่งจากของพวกนี้มาเลย
เราวาร์ปเราวาร์ปเลย
วับเลยอ่ะ
อันนี้คือผ่านไปแล้วหนึ่งคืน
โอ้โห
ใช่อันนี้เป็นไก่ที่หมักมาแล้วค่ะ 1คืน
อื ม อันนี้ก็คือหมักคืนก่อนขายวันนี้
ใช่
หมักวันนี้ขายพรุ่งนี้
ใช่จะเป็นแบบนั้นเลย
ผมถามได้ไหม Henryfry เนี่ยวันวันหนึ่งเนี่ยกี่ชิ้นไก่หรือกี่กิโล
วันธรรมดา 30ครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์ประมาณ4
อืม
30ชิ้น40ชิ้นก็ไม่เยอะนะ
โล
ดูเหมือน
<laughs> 40โลไก่40โลโอเค
<laughs> เออโอ้โห
ของจริงอ่ะแล้วพี่นุ้ยก็ไปแล้ว
อันนี้จะเป็นไก่ที่แบบว่าเราหมักมาแล้วเราก็จะเห็นว่ามันจะเข้าเนื้อ
อืม
เห็นไหมคะ
น้ำมันดูข้นเลยเนาะ
ใช่ค่ะมันก็จะแบบว่าซึมเข้าไป
ซึมเข้าไปแล้ว
ซึ่งเรามีสูตรน้ำหมักสูตรเดียวเลยใช่ไหมฮะที่ Henryfry เรามีไก่ทอดกี่ชนิดเป็นสูตร
อันนี้ ใช่ค่ะตอนนี้มีสูตรเดียว ถ้าเป็นสูตรจะเป็นสูตรเดียวเลยค่ะ
อืม
ใช่ตอนนี้จะยังมีสูตรเดียวอยู่แต่ว่าสูตรใหม่ก็เดี๋ยว coming นะ new coming
หุยหุย่
นี เปิดเลยเปิดเลย
หุยเอาละ
แจ้งไว้ก่อนเลย
เดี๋ยวท้ายคลิปเขามีข่าวดียังไงเดี๋ยวรอดู
ต่อไปเป็นขั้นตอนการทอดไก่นะคะเดี๋ยว
อืม
น้องจะทอดให้ดูนะคะก็คือหลักๆเลยไม่มีอะไรมากเป็นไก่อันนี้เป็นส่วนที่เราหมักเอาไว้แล้วก็จะชุบแล้วก็จะลงทอด
อ๋อ
โอเค
ชุบเนี่ยอันนั้นคือทำไมมีสองอันเหมือนกันไหมฮะ
เหมือนกันค่ะแต่ว่าเวในการชุบของเราเนี่ยเราชุบมากกว่า1รอบ
อ๋อเหมือนกัน อ๋อ
ใช่แล้วก็ถ้าเกิดเป็นกลับบ้านเราก็จะเพิ่มปริมาณไปอีกมันก็จะมีความหนาของแป้งไม่เท่ากัน
อ๋อแต่มันก็จะได้ความกรอบ
แล้วแต่เคส ใช่ๆๆ
เข้าใจแล้ว
ผมถามอย่างนี้ได้ไหมว่าไก่ทอดเนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบเนาะ
อือฮึ
ผมได้ยินมามีทั้งชุบเปียกชุบแห้งมันแตกต่างกันยังไง
จริงๆพี่ว่ามันแตกต่างกันอยู่ที่ตั้งแต่ชนิดของแป้งแล้วอะค่ะ
อืม
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดชุบเปียกชุบแห้งน่ะมันแน่นอนอยู่แล้ว ว่ามันออกมามันจะไม่เหมือนกัน
อ่า
ในเรื่องของแบบความกรอบหรือว่าไม่ใช่ว่าอันไหนกรอบกว่าอันไหนนะแต่ว่ามันจะเป็นเหมือนกับว่ากรอบแบบไหน
texture
ใช่มากกว่าเหมือนเราเคยแบบกินเทมปุระนั่นก็จะเป็นการแบบ
อ่า
อ่ากรอบอีกแบบ
ชุบเปียก
อ่าชุบเปียก
นึง
ใช่ถ้าเกิดอันนี้เป็นก็จะเป็นชุบอีกแบบหนึ่ง
อ่า อ่าได้ texture คนละแบบ
แต่ส่วนร้านนี้เป็นชุบแบบแห้ง
แห้งแห้ง
อ่
อ่
แห้ง
าโอเคครับ
า
ใช่ค่ะ
ซึ่งเราบอกได้ไหมมันคือแป้งชนิดอะไรยังไงครับผม
อันนี้แป้งอาจจะบอกไม่ได้แต่ว่ามันจะเป็นแป้งที่ผสมกัน3ชนิดนะคะ
นี่
อ๋อแป้งชุบไก่ยังสามชนิดเลยเหรอ
แล้วก็ ใช่แล้วก็ในส่วนผสมของแป้งก็จะมีเป็นผงปรุงแป้งเราเห็นเหมือนผงหมักไก่เมื่อกี้ใช่ไหมคะจะเป็นสำหรับหมักไก่
อ่า อ่า
เราจะมีผงสไปซ์อีกแบบหนึ่งที่
ที่ปรุงเนื้อแป้งอีก
ปรุงเนื้อแป้งอีกเพราะฉะนั้นรสชาติก็จะเป็น
อ๋อแป้งมันต้องมีรสด้วย
ใช่เพราะฉะนั้นรสชาติก็จะมีทั้งในตัวเนื้อไก่แล้วก็ตัวแป้ง
เราอยากให้ลูกค้าเนี่ยกินภายในกี่นาที
เออ
จริงๆแล้วอะถ้าเป็นใน way ของมากินที่ร้านอะ
อืม
มันก็จะกลับไปที่ concept main หลักของร้านค่ะว่ามาถึงแล้วเราถึงค่อยทอดนะเราจะไม่ได้ทอดก่อน
ครับ อืม
อืม
มันก็เลยนานแต่ทีนี้พอเสร็จปุ๊บเราก็เสิร์ฟเลยก็คือมันจะไม่เกิน1นาที2นาทีหมายความว่าคุณจะได้กินไก่แบบที่ขึ้นจากเตาแบบแล้วใส่จานแล้วก็เสิร์ฟเลย
อ่า ไก่ทอดสดๆแหละ
เรียกว่า ทอดสดใหม่
ใช่
อืม
ทุกจานทุกชิ้น
เราทำให้มันเหมือนจะทำให้มันยุ่งยากขึ้นแต่จริงๆแล้วมันเป็น experience ที่เราอยากให้ทานคือถ้าไก่ทอดมันกินที่ไหนก็ได้จริงๆแหละแต่ว่าถ้าเกิดเขาอุตส่าห์จองเรามาแล้วกินที่ร้านเราก็อยากให้เขาได้ experience ที่เรารู้สึกว่าเราขายไก่แบบนี้
อ่า
เราเสิร์ฟแบบนี้เราอยากให้กินร้อนๆแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อื มทอดนานไหมครับพี่
แต่ละชิ้นใช้เวลาไม่เท่ากันค่ะถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นอกเป็นปีกเป็นสะโพกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
minimum จะอยู่ที่14นาทีถึง15นาทีแล้วแต่ขนาดชิ้นแต่ว่าถ้าเป็นน่องเนี่ยจะ18นาที
อืม โอ้โห
น่องด้วยความที่เนื้อกระดูก
อ๋อมันล้อมกระดูกเนาะ
ใช่ๆ
อ่า
แล้วก็แล้วแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าวันไหนแบบมีอกมาชิ้นใหญ่หรือสะโพกมาชิ้นใหญ่เราก็ต้องทดเวลาขึ้นไปก็คือน้องจะต้องดูแบบ real time เลย
ซึ่งพอหลังจากทอดเสร็จแล้วเนี่ยต้องมีกรรมวิธีอย่างอื่นไหมครับ
ก็ทอดออกมาแล้วก็ไม่ได้ถึงกับเซตอะนะคะแต่ว่าน้องจะวัดอุณหภูมิก่อน
อ๋อ
วัดอุณหภูมิได้วยเหรอ
ใช่วัดทุกชิ้นคือด้วยปกติแล้วไก่เนี่ยผมจำตัวเลขไม่ได้แต่ว่าอะตีกลมๆแล้วกัน74 76 80ขึ้นไปก็จะถือว่าสุกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
นี่คือปลอดภัย
ใช่ก็คือ
อืม
อ่า
ปลอดภัย
อ่ะเท่ากับตอนนี้เราก็รออย่างเดียว
อ่า
ใช่ค่ะ
รอมันพร้อม
ครับแล้วเดี๋ยวเราจะกินกันแต่อย่างที่บอกวันนี้การกินเนี่ยเราจะทดลอง2รูปแบบเลยเพราะเรามากับ
แล้วอืม อืม
LINE MAN
อืม
กินที่ร้านแบบหนึ่ง
อืม อืม
กินรอเวลาเลยเหมือนส่งผ่าน
อืม
LINE MAN ไปแล้วอีกแบบหนึ่งดูดิว่าจะเป็นยังไง
อืม ผมขอถามคำถามแบบโง่ๆเลยชิ้นที่ดีที่สุดของไก่ทอด
คือส่วนไหน
มีไหมหรือชิ้นที่พี่ชอบที่สุดกัน
อก อกเหรอ
เฮ้ยพี่ชอบอกเหรอแล้วพี่ขิมอะพี่
ใช่ใช่
หนูก็กินอกเหมือนกันค่ะ
จริงเหรอผมมาชอบสะโพก
อุ้ย ผมชอบสะโพกเหมือนกันแต่ว่าในใจอ่ะคิดว่าจะตอบว่าเป็นน่องเพราะคนมักจะชอบเนื้อน่องอะไรอย่างนี้
คนส่วนใหญ่ชอบสะโพกใช่
น่องมันน้อยน้อยหน่อย
กัน
กินแป๊บนึงหมดไหนวะสะโพกอยู่ไหนวะ
สะโพกนี่เลย
เนี่ ย
ผมเนี่ยอยากทำแบบนี้มากเลยผมขออนุญาต
ร้อนนะ
อุ้ย
อุ้ยร้อน
นี่กล้องมา มันมีนวัตกรรมที่เรียกว่ามีดกับ
มันไม่ได้พี่มันไม่ได้
อุ้ยนี่ดูดูโอ้โห
โอ้โห
ความจุยซี่
ดูควันดี
เฮ้ย
นี่ครับร้อน
เฮ้ย จุยซี่มากเลยว่ะ มันอร่อยกว่าสั่งไปกินที่บ้านอะขอโทษ LINE MAN ด้วยนะแต่ว่าไก่ทอดอะนะของทอดอะ
ใช่
ตัวเนื้อนะมันชุ่มฉ่ำมันมีรสชาติบางอย่างที่แบบ
อืม อืม
เข้ามาแล้วแบบดีมากในขณะเดียวกันตัวแป้งเนี่ยมันไม่ได้เป็นแป้งจืดๆอ่ะมันก็มีกลิ่นของมันที่เป็นเครื่องเทศใส่เข้ามาคุณอาจจะเห็นว่าผงหมักต่างๆเนี่ยมันออกสีส้มๆกลัวว่าจะเผ็ดหรือเปล่า
ใช่ อืม
ไม่เผ็ดเลยนะ
ไม่
เมื่อกี้ก่อนจะเสิร์ฟอ่ะผมเห็น process หนึ่งซึ่งผมรู้สึกว่าว้าวนะในมุมคนเข้าไปดูคือไก่ทุกชิ้นอ่ะเขาฉีกกระดาษแผ่นใหม่มาแล้วซับทีละชิ้นหมดเลย
อืม
อันนี้เพื่ออะไรครับ
อ๋อ
ก็ซับให้มันน้ำมันน้อยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือด้วยความที่คอนเซปต์ของเราก็คือเอาขึ้นแล้วเสิร์ฟเลยอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่มันก็ต้องระวังที่สุดก็คือเราต้องไม่ให้มันอมน้ำมันมากขนาดนั้นเราก็พยายามในการแบบว่าเอาน้ำมันออกให้ได้เยอะที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่ง
อืม
แน่นอนร้านเขาเนี่ยทุกวันนี้เปิดถึงแค่ทุ่มหนึ่งดึกสุดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ในอนาคต จะเปิดกลางคืนบ้างไหมนี่ถามเลย
มีครับอนาคตมีเปิด กลางคืนที่แบบ สามารถตอบโจทย์แบบว่าเลิกงานมาได้แล้วก็แบบอยากแบบเป็นช่วงแบบ nightlife อะไรนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งผมบอกให้เลยว่าข่าวดีของคุณที่ชื่นชอบ Henryfry แต่ไม่อยากรอคิวไม่อยากโทรจองไม่อยาก walk in แล้ว
งั้นไม่ต้องกินถ้าขนาดนั้นถ้าไม่อยากเยอะขนาดนั้น
เขามี solution ให้
<laughs>
คืออะไรครับผมในปีหน้าคุณเป็นไง
เปิดสาขาเพิ่มครับ
นี่คือเรียกว่าเขาเข้าไปกลางเมืองกว่านี้อีก
อ่า
ไปจุดยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ที่ไหนครับผม
บรรทัดทอง
นี่แต่ผมเชื่อว่าตรงนั้นนี่คนน่าจะต่อคิวกันร้านแตกแน่นอน
เอาจริง ผมว่าที่นี่อาจจะทำให้ที่นี่เบาขึ้นก็ได้อาจจะนะอาจจะ
ครับ
แต่ว่าในตัวอาหารก็จะเป็นไก่ทอดเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าแต่ละสาขาที่จะเปิดอะไรเงี้ยค่ะตัวที่เป็นเมนูอื่นๆจะไม่เหมือนกันนะ
ครับ อ๋อมีต้องตามไปชิม
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
เชื่อไหมผมแอบสังเกต
ครับยังไง
อะอย่างแรกเลยพวกรสชาติเนี่ยมันออกอยู่แล้ว
อ่า
แล้วก็ในกระบวนการทำเราเห็นความใส่ใจความใส่ใจเล็กๆอันหนึ่งที่ผมแบบเห็นละร้านนี้อร่อยแน่นอน
ครับ คือ
ตอนที่เราถ่ายอยู่ข้างใน
อืม
เขากำลังทอดกันอยู่ พี่นุ้ยอ่ะเอากระดาษไปแปะถามเชฟว่านายโอเคไหม
อ่า
ดูความน่ารักของเขาดิ ใช้คำว่านายด้วยนะ นายโอเคไหม
กลัวน้องเกรงหมายถึงว่า
และเชฟก็ยักหน้า ดูความใส่ใจ
รายละเอียดรายละเอียด
คือมันคือ empathy อ่ะแล้วคือคนแบบเนี้ยมันจะไม่ลงไปในอาหารได้ไง
ใช่ไหมแต่นี่คือเซตแรกยังไม่จบนะ
เข้ามานะ ทำไมอ่ะ
เพราะว่าพอเรามากับ LINE MAN เนี่ย
ลืม
เขาบอกว่า
ลืม
เขามีอีกสูตรหนึ่ง ที่เป็นสูตรเฉพาะสั่งผ่าน
อืม
LINE MAN เท่านั้น
อ๋ อ
มันไม่เหมือนกันยังไงครับพี่ขิมอธิบายให้ฟังหน่อย
ถ้าเป็นในส่วนของไก่ทอดที่เป็นกลับบ้านอะนะคะ
ครับ
ในปริมาณของแป้งมันก็จะหนาขึ้นนิดนึงเพราะว่าเราก็จะคำนึงในส่วนแบบว่าการเดินทางที่ไรเดอร์มารับกลับไปอะไรเงี้ยเราจะพยายามให้ไก่มันอยู่กรอบได้นานที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวเราลองสูตรนั้นให้ดูกัน
เฮ้ย
ว่าเป็นยังไงมาแล้ว
มาแล้ว จาก LINE MAN นี่ก็คือ
อันนี้คือสั่งร้านอื่นมาหรือว่าไง
เฮ้ยร้านนี้สิวะโอ้โหเจ้าของร้านก็นั่งอยู่ตรงนี้แหม นี่
โอ้โห
คือถ้าใครสั่งไปอ่ะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆอ่ะแล้วแบบไม่รู้เห็นในรูปแล้วไม่รู้ขนาดอ่ะ
ชิ้นเดียวจุกอ่ะ
ไซส์ M อ่ะกินไม่หมดนะ
พี่รู้ว่าความว้าวอย่างหนึ่งของเขาคืออะไรรู้ไหม เดี๋ยวนี้ยังขายไก่ทอดเป็นชิ้นอยู่ไหม
ขาย
หนึ่งชิ้นเนี่ย
อืม
ราคาชิ้นเดียวๆนะกี่บาทให้ทาย
อืม เออว่ะผมก็ไม่รู้ราคาว่ะ
ให้ทายขนาดเนี้ย
120อ่ะ
ต่อชิ้น
อืม
เฉลยครับ
55 บาทค่ะ
จริงเหรอ
จริงเมื่อก่อนถูกกว่านี้อีก
ทุกวันเนี้ย จริงเหรอ
เมื่อก่อน45 บาทผมจำได้เลย
ไอเนี้ยนะ 55 บาท
ใช่
บ้า จริงเหรอ
ใช่ไหม ผมมักจะบอกกับเพื่อนว่า ร้านนี้นะราคาเท่ารถเข็นแต่คุณภาพเนี่ย
เฮ้ย
high-end
คำนี้อันนี้ดี ลองดูซิว่าจาก
มา
LINE MAN เป็นยังไงเฮ้ยแบ่งกับผมไหม
ได้ เฮ้ยเดี๋ยวผมอยากลองปีกมั้งวะพี่ เอาก็ได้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 
โอ้แต่มันหนากว่าจริงว่ะนิดนึงเอ้ยแต่ผมว่ามันก็ไม่เยอะนะ เยอะกว่าไหมเยอะกว่าเยอะไหมฮะ
ไม่เยอะมากค่ะประมาณหนึ่งไม่เยอะมาก
ไม่เยอะมากนะ เอาไปผมเอาไปเลยเอาเลยคุณเอาไปเลย
อุ้ยเท่าเทียมกันจัง
เท่าเทียม ไม่นี่ผมจะเทียบให้ดู ของที่ร้าน กับ LINE MAN เห็นปะ
ความหนามันจะขึ้นมากว่านะนิดนึงนิดนึงโอ้แต่ดูเนื้อในเขาดิเห็นป่ะเขาเห็นป่ะความจุยส์อะ
อืม
เห็นป่ะเห็นป่ะ
โอเค มันก็เป็นอีกทรงหนึ่ง ผมว่ามันก็ยังอร่อยอยู่นะพี่
ขอบคุณค่ะ
อืม
ผมว่าห่างกันไม่เกิน1แต้มอ่ะผมว่าอันเนี้ย จุยส์กว่าอันที่กินที่ร้านไม่รู้เพราะตัวแป้งมันหนากว่าด้วยหรือเปล่าทำให้ความสุกข้างในอ่ะ มันสุกนะมันถึงจุดที่มันสุกแล้ว แต่เนื้อในมันแบบจุยส์กว่า
ผมขอคำหนึ่งอุทิศให้พี่ๆ
กินอย่างนี้อร่อย
โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย
เชียร์นะครับ อืม
ขอให้วันที่ทุกคนดูกันอยู่นะ แล้วคุณดูตอนกลางคืนนะเขาเปิดร้านใหม่ที่ขายตอนกลางคืนแล้วนะเพราะเวลาที่เราลงคลิปอะ ร้านใกล้ปิดละเราลง5 โมงร้านปิด6 โมงจบละจบเลิกกิน
มา ให้คำเลย อืม
ตาย ผมถามคำถามหนึ่งสุดท้ายก่อนจะปิดคลิปคลิปนี้มันอาจจะไม่ได้ยืดยาวใหญ่โตอะไรมากวันนี้ทำไปแล้ว5 ปี เราตั้งใจกับมันยังไงลูกค้าก็มีแล้วการตอบรับก็มีแล้วอาหารเราก็ได้ดั่งใจแล้ว เป้าหมายในอนาคตของเราคืออะไร
ก็ คงจะ keep quality ที่เราทำออกมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะให้มันคงที่รักษามาตรฐานไปเรื่อยๆแล้วก็ยังจะมีเมนูใหม่ๆมาเรื่อยๆใช่แต่ก็ยังเป็นสไตล์ของเราก็คือของเรามันก็จะไม่ได้มีไก่ทอดอย่างเดียวมันจะมีแบบเป็น house made food ก็คือจะเป็นสไตล์ของเราเลยอะไรเงี้ยค่ะก็ฝากรอติดตามด้วยนะคะ
เข้าใจทำไมต้องมีกระดูก
ยังไงก็ใครคิดถึงไก่ทอดวันนี้เราพามาเจอ EP ไก่ทอดของ LINE MAN แล้วก็กดสั่งได้ใน LINE MAN นะครับผมก็นี่เขามีสูตรเฉพาะของ LINE MAN เลยแล้วก็ นี่ถ้าใครมากินที่ร้านก็เช่นเดิม วันที่คลิป on น่าจะใกล้เคียงนั่นแหละเขาจะมีสาขาที่2และ3เปิดใหม่นะครับที่บรรทัดทองแล้วก็ที่หัวหมาก นะครับผมสะดวกทางไหนก็ไปทางนั้นถ้าไม่สะดวกทางไหนเลยก็สั่งผ่าน LINE MAN Only นะครับผมส่วน EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมแล้วก็ LINE MAN มีโปรเดือด ทุกวันตลอดทุกเดือนนะครับผมสวัสดีขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
เขาลื่นขึ้นนะหลังๆอ่ะเขาคุยเก่งขึ้นนะ ช่วงก่อนหน้านี้เขาไม่คล่องเท่านี้นะไม่ลื่นเท่านี้นะเดี๋ยวนี้นะ ผิวขายเก่งชงเก่ง EP หน้าไม่ต้องมีกูแล้ว